จำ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 จาดีดาดา จาดีดาดา จำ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 จาดีดาดา จาดีดาดาตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอก็เหมือนว่าโลกใบนี้มันเริ่มหยุด หมุนไป หน้าหนาวจะหนาวสักเท่าไรหน้าร้อนจะร้อนสักแค่ไหนก็ไม่เคย สน เพราะทุกวันที่มีเธออยู่ ก็ไม่รู้ฤดูอะไร ฉันรู้แต่ว่าใจ ฉันมีเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย
ปั๊มน้ำมันบางจากค่ะ เขาค้อเขาค้อ
ชี้ วันนี้เรามากันทั้งหมดกี่คนเนี่ยกี่คนเยอะเลยเนาะเยอะเลย
ปิดปั๊มเติม เยอะมาก นับไม่ถ้วน
อ่าฮะ จุดประสงค์ของกรุ๊ปนี้จริงๆเรามาด้วยแหละนะ Girl Rider ใช่ไหมคะแต่ว่าผู้ชายไม่นับเนอะแต่มาแจมเพียบเลย
ใช่ ใช่ ผู้ชายเป็นตุ๊ด ผู้ชายเป็นเกย์หมดเลย
อยาก เรายังไม่ได้สรุปนะคะว่าวันนี้ทั้งหมดกี่คนมาจากไหนบ้างนะมีเชียงใหม่พิษณุโลก
กรุงเทพ
นครราชสีมากรุงเทพ
จำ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 จาดีดาดา จาดี
ค่ะ
ใครคะ
อ้วนค่ะ
ฝน
เช็คชื่อเช็คชื่อ
ค่ะ happy ค่ะ ยุ้ยค่ะ
ชื่อสิคะชื่อค่ะชื่อค่ะ
ฝนค่ะ น้องนางค่ะ หมูค่ะ
โอ้โห
อันนี้แถมให้ไง
ออยจ้า ป้าแหววค่ะ ไม่เคยหลับค่ะ
<laughs>
อ้าวไป
อ้าวไป
มีเธอเป็นฤดู แห่งความรักฤดูที่ทำให้โลกนี้สดใส มีเธอเป็นฤดูที่ใครก็คงไม่เข้าใจ ถ้าหากไม่ลองเปิดหัวใจให้กับเธอ เพราะทุกวันที่มีเธออยู่ ก็ไม่รู้ฤดูอะไร ฉันรู้แต่ว่าใจ ฉันมีเธอ มีเธอเป็นฤดู แห่งความรักฤ ดูที่ทำให้โลกนี้สดใส มีเธอเป็นฤดูที่ใครก็คงไม่เข้าใจ ถ้าหากไม่ลองเปิดใจ มีเธอเป็นฤดู แห่งความรักฤดูที่ทำให้โลกนี้สดใส มีเธอเป็นฤดูที่ใครก็คงไม่เข้าใจ ถ้าหากไม่ลองเปิดหัวใจ ให้รักเธออย่างฉัน
เช็คเช็คเช็ค
น้ำมาโอเคปะ
โอเคละโอเคละเช็คเช็คเช็ค
The summer's here. You wanna feel somebody. The summer's here. You wanna feel somebody.
น้ำมาโอเคปะ
โอเคละโอเคละ
The summer's here. You wanna feel somebody. The summer's here. You wanna feel somebody.
สวัสดีความรู้สึกแบบลงมาจากทับเบิกเป็นไงบ้างขาลงเป็นไงบ้าง
เสียว
เสียวมากนี่คะเป็นไงเสียวไหมคะ
กลัวมากเลยค่ะ กลัวมาก
<laughs> แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีกันทุกคน
มาก
<laughs>
อ้าวโค้งขวาอันนี้โค้งอะไรวะเนี่ย
โค้งขวา
อ๋อโค้งขวาถูกแล้วโค้งขวาถูกมองทางออกมองทางออก
ต้องมอง เอามอง น้องขวามองไปงูน ทำไมอ่ะ
มองทางออกมองทางออก
ไม่ออก
ดื้อแล้วเว้ยเริ่มดื้อแล้ว เดี๋ยวกาแฟดื้อกาแฟสบายก็โค้ง
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ให้ละลาย อยู่ๆก็มีลมฝน
ใครเอ่ย
ค่ะ
ตอนนี้
เบื่อซ้อนแล้วค่ะ
เบื่อซ้อนแสดงว่าเป็นคนซ้อนมาก่อนแล้วก็ก้าวข้ามมาเป็นคนขี่เนาะ
ติดอยู่ในฤดูร้อน
ค่ะ
จัดหนักเลยเจ๊จัด
คันนี้ขี่มากี่ปีแล้วคะ
ขี่มา7 เดือนค่ะ
7 เดือนเนาะ
รุ่นนี้
โอเค
ยังไงก็รักเธอคนเดียว
ค่ะขี่มานานยัง
ขี่มาปีกว่าค่ะ
ปีกว่าแล้วนะคะ
เวลาผ่านไปฤดูเปลี่ยนฉันไม่เปลี่ยนรักเธออยู่อย่างนั้นเธอคือความรักทุกฤดู คือฤดู
อันนี้ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องนางค่ะ
ค่ะมาจากไหนเอ่ย
มาจากปากช่องค่ะ อยากขี่แล้วเห็นพี่ๆสาวๆขี่แล้วเท่
เท่ดีเลยขี่บ้างเนาะ ค่ะ
ประมาณ10 คน
10 คน เยอะเลยทีเดียวมีผู้หญิงกี่คน
แม้ว่าวันออกไปจาก
ผู้หญิงคนเดียวค่ะ
โอ้โหเป็นผู้หญิงคนเดียวในทีมสวยที่สุด
นี้ แม้จะมีอะไร
เก่งสุดอะไรอย่างงี้
แน่นอนไม่มีใคร
เปลี่ยนไปมากมายก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แม้ว่ามันจะไม่วันนั้น
เกือบหมดแล้วใช่ไหมครับหลักกิโล
ฉันกับเธอ
เก็บกันหมดแล้วค่ะ
อาจเจอกับความขัดแย้
แต่ไม่เป็นไรเมืองไทยสวยค่ะ เราซ้ำอีกได้
ง
ครับผมไปได้เรื่อยๆนะครับ
ไม่เข้าใ
ไปได้เรื่อยๆ
แล้วเพื่อนฝูงค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
จ
นู่นเลยค่ะเกิร์ลแก๊ง
สิ่งหนึ่งที่ใจมันรู้
ครับผม
อยากบอกให้เธอได้รู้ ความรักมันไม่หายไป ยังหมุนรอบเธอทุกๆวัน จะผ่านไปฤดูไหน ไม่อาจ